มาต่อกันนะคะใน EP ที่ 12 นะคะ แอปกู้เงินเถื่อนนะคะ ตามคอมเมนต์นี้เลยนะคะ มันโทรตามรังควานนานไหมนะคะ ก่อนจะเล่านะคะ ก็คือโบจะขอพูดในส่วนของประสบการณ์ตรงของตัวโบเองนะคะ ตัวโบเองเนี่ยกู้มาได้ประมาณ 6,000 บาทนะคะ ยอดกู้ 6,000 บาท แต่ได้เงินมาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงจากของตัวเอง ก็เลยสามารถที่จะมาเล่าให้ฟังได้ว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวโบเองเนี่ยได้วางแผนเอาไว้แล้วนะคะ วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่า ทั้ง LINE ทั้งเฟซทั้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ทั้งรายชื่อในโทรศัพท์ ก็เลย นะคะ มันก็เลยตามแค่ประมาณอาทิตย์เดียวค่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถติดต่อโบได้เลย ไม่สามารถคุยกับโบได้เลยนะคะ มันก็เลยตามโบอยู่แค่ประมาณ 1 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ และแต่ว่าคนอื่นที่โบเคยได้คุยกับเขานะคะยอดที่สูงๆอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ1 เดือน 2 เดือนก็มีนะคะ มันอยู่ที่การเจรจาการได้พูดได้คุยกับมันนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างโบเนี่ยโบตัดสินใจที่จะไม่คุยกับมันเลยนะคะ มันก็เลยตามเรา น้อยมากนะคะ อันนี้อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ถึงประสบการณ์ตรงๆของตัวเองนะคะ เป็นประสบการณ์ของตัวโบเอง ก็เลยมาเล่าให้ฟังได้ มาพูดให้ฟังได้นะคะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าทำไมโบถึงรู้เยอะนะคะ แต่ที่โบกู้ได้น้อยนะคะ เพราะโบก็มารู้ที่หลังเหมือนกันว่าวิธีการกู้ทำให้ได้เยอะเนี่ยมันต้องทำยังไง โบก็เลยกู้ได้น้อยนะคะ คือในการกู้ได้เยอะหรือว่ากู้ให้ผ่านเยอะทำยังไงเนี่ย โบเคยได้เล่าให้ฟังแล้วใน EP ที่ ย้อนหลังกันไป 7-8 ประมาณนี้ค่ะ คือ อยากจะบอกว่าประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ก็ได้มาจากการได้พูดคุยกับคนที่ติด ยอดกู้จริงๆ แล้วก็ได้เข้าไปในร่วมกลุ่มกับคนที่แชร์ประสบการณ์บิดเงินกู้แอปเถื่อนนะคะ เราก็เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาเข้าไปพูดคุยนะคะ เราก็เลยได้เก็บข้อมูลมา แล้วก็สามารถที่จะมาเล่าให้ฟังได้นะคะ ว่าเป็นยังไง ตัวโบเองไม่ได้มีอำนาจหรือว่าไม่ได้มี ประสิทธิภาพมากพอในการที่จะบอกว่าทำไมเขาถึงไม่อนุมัติ อันนี้ทำไมกู้ไม่ผ่าน คือไม่รู้จริงๆค่ะ ไม่สามารถตอบได้นะคะ แต่ว่าก็คือให้ทำตามที่เคยบอกไว้แค่นั้น ถ้าไม่ผ่านอันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะบอกได้ หลายคนว่า เอ๊ะ ทำไมทำตามแล้ว ทำไมยิ่งไม่ผ่านอีกเนี่ย กู้มาเป็น100แอปแล้วก็ยังไม่ผ่าน อันนี้แบบ ไม่สามารถให้คำตอบได้จริงๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าอะไรที่รู้ก็อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะมาเล่าให้ฟัง อะไรที่กู้แล้วไม่ต้องไปจ่ายมันนะคะ เพราะว่ามันก็ อันนี้มันก็ไม่ดีนะ แต่ว่ามันก็เป็นแอปเถื่อน โบก็รู้สึกว่า ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> นะ ยังไงก็ถ้าสมมติมีคำถามไว้ก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ละกันนะคะ